มาซื้อกับข้าวครับ ซื้อข้าวไปทำงาน มีหลายอย่างครับ
สวนมันนรก
มีหลายอย่างร้านอยู่หน้าสวนวนารมย์ครับร้านสุดท้ายของน้องมา หลายอย่างครับของปิ้งย่าง อาหารสะดวกสบายหอกินเที่ยงกินแลง
เออโอเคเลย
ควนตรวจ
เออ
ข้าวก็นอนครับนึ่งใหม่ๆ มีแจ่วนำเด้อครับ แจ่วตำบักถั่ว อาหารเช้า ร้านอยู่ตรงข้ามสวนวนารมย์ครับ อำเภอเมืองอุบล
แล้วบัดเหลือง
ครับ ร้านก้านเหลือง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเลยครับเด้อ
อันนี้มันจะเฮ็ดประจำเลยอีนางนั่น